สำหรับปลานะครับก็ถือว่าเป็นอาหารมงคลอย่างหนึ่งนะครับเพราะตัวปลาเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความสง่างามความมั่งคัง่งโชคลาภต่างๆการทานปลาก็ถือว่าจะได้เป็นอาหารมงคลสำหรับเราเช่นกัน,นครับทีนี้เวลาทําปลาเนี่ยเขาก็บอกว่าการที่จะปรุงปลาเพื่อ,อไหว้เจ้าเราควรที่จะปรุงปลาแบบทั้งตัวนะครับไม่ใช่เอามาส่วนใดส่วนหนึ่งควรปรุงตั้งแต่หัวจรดหางเลยทีเดียวเพื่อที่ว่าเวลา ปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็จะครบถ้วนสมบูรณ์ก็เช่นกันครับนั่นหมายความว่าเราก็จะได้ความเหมือนกับโชคลาภที่ครบถ้วนสมบูรณ์ไม่ขาดตกบกพร่องในสิ่งใดเพราะฉะนั้นจะสังเกตเห็นเลยนะครับไม่ว่าเขาจะไหว้ไก่ไหวหมูไหวเป็ดอะไรทั้งหลายแหละถ้าเป็นไปได้เขาก็จะไหวทั้งตัวไม่ใช่ว่าเอามาไหวแค่บางส่วนนะครับนอกจากว่าสัตว์ใหญ่จริงๆที่ไม่สามารถเอามาไหว้ทั้งตัวได้นะครับแต่ถ้าว่าทั้งตัวเนี่ยมันก็จะสมบูรณ์ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับดังนั้นก็เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งในการไหวเจ้าเช่นนกั ว้ก็ว้ให้เต็มที่ว้ให้ครบถ้วนก็จะเป็นสัญลักษณ์ของความบังคั่งลํารวยหรือว่าเป็นมงคลกับตัวเองเช่นกันสับเมนูวันนี้นะครับเราก็เอาปลามาทําเป็นอาหารมงคลครับแล้วก็เราก็จะทําทั้งตัวเช่นกันเมนูวันนี้เรามาทำปลา1นึ่งขิงครับก่อนจะไปสาระเมนูอาหารทำง่ายๆแล้วก็ทิปดีๆอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับแล้วกดกระดิ่ง เพื่อวันหน้ามีคลิปใหม่ๆจะได้เตือนกันด้วยเรามาเริ่มดูองค์ประกอบของเมนูปลานึ่งขิงกันเลยครับอย่างแรกเลยก็คือปลานินครับสำหรับปลานินตัวนี้ล้างทําความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับแต่เดี๋ยวเราก็จะมาบั้งๆเพื่อที่จะเตรียมเอาไปนึ่งกันแล้วมาดูองค์ประกอบต่อไปครับปลาเนึ่งขิงแน่นอนเราก็ต้องมีขิงครับเป็นองค์ประกอบหลักเลยก็ขิงนี้หนึ่งแง่งนะครับแล้วก็มาซอยๆเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นก็แช่น้ำนะครับ มีน้ำเกลือเล็กน้อยเพื่อที่ว่าขิงจะได้ไม่ดําเร็วเกินไปนครับแล้วก็ยังมีใบขึ้นช่ายนะครับอีกความซักกํามมือนึงเดี๋ยวเราจะมาใส่ในตัวปลานะครับแล้วก็ต้นหอมซอยนะครับหนึ่งหนึ่งกำเช่นกันแล้วก็ยังมีตะไคร้นะครับตะไคร้ซึ่งเดี๋ยวจะให้ความหอมสําหรับตัวปลานะครับมาดูองประกอบต่อไปครับในส่วนที่จะทาให้ปลามีรสชาติยิ่งขึ้นนะครับเราก็จะทำน้ําซอสเพื่อเทียราดตัวปลาในระหว่างที่นึ่งด้วยนะครับซึ่งตัวน้ําซอสก็มี ผงปรุงรสนะครับสักประมาณ1ช้อนโต๊ะเดี๋ยวผสมน้ำนะครับกับน้ําร้อนเพื่อให้ละลายเร็วขึ้นทําให้ปลามีรสชาติขึ้นนะครับแล้วก็ยังมีเต้าเจี้ยวรับประมาณสักอาจจะสักเกือบเกือบช้อนโต๊ะก็ได้นะครับถ้าไม่อยากให้เค็มเกินไปแต่ว่าถ้าชอบเค็มก็มากหน่อยได้นะครับแต่ไม่ควรกินเค็มมากไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็มีซีอิ๊วขาวนะครับอีกประมาณสัก1ช้อนโต๊ะแล้วก็น้ํามันงาเพื่อความหอมนะครับอีกประมาณสัก1ช้อนโต๊ะเช่นกันอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวน้ําตาลนะครับซึ่่งงงงททัั้้้หมดนี5อยา เดเัาจะผสมรวมกันนะครับเพื่อที่เอาเป็นน้ําสําหรับราดตัวปลาในระหว่างที่นึ่งนะครับแล้วมาดูส่วนสุดท้ายครับในส่วนที่มาเสริมรสชาตินะครับก็ยังมีขิงเช่นกันแต่ก็เป็นขิงซอยนะครับจะมาโรยตัวปลาในระหว่างที่นึ่งนะครับแล้วก็ยังมีใบผักกาดขาวเอาไว้รองตัวปลาในระหว่างที่นึ่งเช่นกันพริกแดงชี้ฟ้านะครับซอยเป็นเส้นๆเพื่อที่ว่าโรยในระหว่างที่1นึ่งแล้วก็ยังมีเห็ดหอมครับ ซึ่งเห็ดหอมถ้ากว่าได้เห็ดหอมสดก็จะสวยงามด้วยนะครับแต่ว่าถ้าไม่มีก็ใช้แห้งก็ได้แล้วก็แช่น้าทิ้งไว้ประมาณสัก20สนาทีครับก่อนเอาไปใช้เพราะฉะนั้นเมือ่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเรามาเริ่มเตรียมเนื้อปลาเพื่อเทียนนึ่งกันได้เลยครับเดี๋ยวเรามาจาัดก,การบั้งปลาเป็นทางทาะครับเพื่อเนื้อปลาจะได้สุกง่ายขึ้นก็พอประมาณนะครับแล้วก็เรียบร้อยแล้วตัวปลาก็แช่เกลือม,มาเรียบร้อยแล้วเตรียมจัดการกันได้เลยครับผมก็จะเอาทั้งขึ้นช่ายนะครับแล้วก็ ขิงแล้วก็ยังมีต้นหอมนะครับทั้ง3ามอย่างนี้จับยัดเข้าไปในท้องมันเลยแล้วกันก็เปิดท้องมาแล้วก็จับขิงยัดเข้าไปครับเอาขึ้นชายก่อนแล้วกันแล้วก็ต้นหอมสักจำนวนหนึ่งยัดเข้าไปในท้องเลยอ,อัดเข้าไปอัดแน่นๆอัดแน่นๆเข้าไปเลย มันก็จะได้มีกลิ่นขิงออกมาหอมๆนะครับเรียบร้อยแล้วทีนี้เอาตัวใบผักกาดครับบอกว่าผักกาดนี้ก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะก็จัดการวางรองพื้นไว้ก่อนครับวางรองพื้นจะให้หอมยิ่งขึ้นก็โรยขิงอีกหน่อยก็ได้ไหนๆจะเป็นปลานึ่งขิงแล้วก็ออกขิงให้มันเยอะๆไปเลยนะ,ะมีทั้งในทั้งนอกทั้งหลังทั้งบนเสร็จเรียบร้อย แล้วก็เอาปลาวางได้เลยนะครับเมื่อได้ปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เอาตัวเห็ดหอมครับเห็ดหอมนะ่จัดการวางเรียงไว้สวยๆอันไม่สวยก็เดี๋ยวจัดจานออกมาไม่สวยนะวางขิงวางเห็ดหอมแล้วก็สลับที่ขิงตอนนี้เราได้เนื้อปลาพร้อมที่จะนึ่งเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเตรียมตั้งหม้อเตรียมนึ่งกังนเลยครับ ใส่น้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เตรียมตะไคร้ครับจัดการเอาตะไคร้มาทุบเสร็จเรียบร้อยเอาตะไคร้ที่ทุบเรียบร้อยแล้วกับขิงนะครับไปลงหม้อได้เลยครับตะไคร้ลงแล้วก็ขิงใส่เข้าไปเวลาน้ำมันต้มเรียบร้อยแล้วกลิ่นน้ำขิงก็จะได้ขึ้นมาอบตัวปลาด้วยป,ปลานื้อขิงที่อรรมากจริงๆโอเคครับเพราะนั้นตอนนี้เราก็รอให้น้ำเดือดสักแป,ป๊บหนึ่ง แล้วก็เตรียมเอาปลาขึ้นได้เลยครับ <C le af> จะนึ่งยังไงหม้อมีแค่นี้เองนะหม้อมันเล็กไปนิดหนึ่งปลามันลน้นแบบนี้เขาเรียกว่าล้นหม้อความสุขก็จะลน้นความมั่งมีสีสุขก็จะลน้นเป็นอาหารมงคลที่เต็มเต็มที่เรี่ยมโอเคครับตอนนี้เราก็เอาปลาขึ้นเรียบร้อยแล้วเราจะปล่อยให้ปลานึ่งไปเรื่อยๆนะครับก็คิดว่าประมาณสัก20นาทีหรืออะไอประมาณนี้ก็น่าจะโอเค ในระหว่างที่รอนะครับเราก็มาจัดการทำตัวน้ำราดกนันก่อนครับเอาน้ำร้อนที่ต้ไมไปเรียบร้อยแล้วใส่ไปได้เลยครับเสร็จเรียบร้อยก็ผงปรุงรสคนให้เข้ากันนะครับแล้วก็ทุกอย่างเลยเต้าเจี้ยวน้ำมันงาซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำตาล นี่ก็จะเป็นน้ำเอาไว้ราดตัวปลานะครับตอนในระหว่างที่เรานึ่งก็จะได้น้ำที่มีเหมือนกับว่ามีรสชาติทำให้เนื้อปลามีรสชาติมากยิ่งขึ้นครับตอนนี้เรากลับไปดูตัวปลาครับว่าค่อนข้างสุกพอหรือยังนะครับผมว่าตอนนี้ตัวปลาเริ่มใช้ได้เรียบร้อยแล้วเราน้ำซุปราดลงไปได้เลยครับนี้หลังจากที่เราเอาตัวเนื้อปลาเราราดเรียบร้อยแล้วก็ต่อไปก็ใส่ขิงซอยครับ แล้วก็ใบคืนช่ายแล้วก็พริกซอยนะครับแล้วก็มีต้นหอมอีนิดนึงหลังจากที่โรยหน้าทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับก็เสร็จการทิ้งไว้อีกสักครู่นึงประมาณสักห้านาทีแล้วกันให้ปลามันสุกจริงๆแล้วก็เราก็าเตรียมยกลงได้เลยครับเสร็นเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูวันนี้ปลานื่งขิงครับเมน,นูมงคลสำหรับเทศกาลตรุษจีน ก็เป็นปลามงคลที่จะได้มงคลทั้งตัวเลยนะครับใช้ปลาอะไรก็ได้นะครับจริงๆแล้วจะเป็นปลาทับทิมปลานิลหรือปลาอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่ชอบเลยนะครับก็วิธีการก็ง่ายๆอย่างนี้จับนั่นผสมนี่ทํากันง่ายๆได้อาหารเมนูกันเร็วๆนะครับแล้วก็เมนูนี้อร่อยเลยทีเดียวถ้าทานกับน้าจิ้มแบบประเภทน้ําจิ้มซีฟู้ดนะครับก็จะทําให้รสชาติอร่อยยิ่งขึ้นเมนูง่ายๆครับลองทากันดู ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยเมนูอร่อยๆนะครับแถมยังเป็นมงคลอีกด้วยก็ลองทำกันดูครับเมนูง่ายๆเลยทีเดียวจับนั่นผสมนี่รายการนี้ก็ประเภทนั้นครับจะได้อาหารเมนูอร่อยๆมาลองลิ้มชิมรสกันดูฝีมือตัวเองแล้วก็ทำง่ายๆด้วยนะครับถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณปอเจริญฟาร์มฟาร์มสตอรี่แล้วก็อาควาช็อปครับ,รบที่ร่วมสนับสนุนรายการนำสาระดีๆเมนูดีๆ และก็พันุปลาดีมาให้เกษตรกรไทยนะครับสำหรับฟาร์มปลาที่ไหนนะครับอยากจะหาพันธุปลาไปเลี้ยงเพื่อทํากําไรติดต่อเข้ามาได้นะครับปอเจริญฟาร์มพันปลามีหลายหลากให้เลือกแล้วก็เลี้ยงง่ายโตวไวกําไรดีด้วยนะครับปอเจริญฟาร์มสวันนีน้ำทำครัวลาไปก่อนครับขอให้ทุกท่านมีความสุขและก็สุขภาพดีมีโชคมีลาบในเทศกาลตรุษจีนนี้ด้วยพบกันใหม่คลิปหน้าน้ำทำครัวสวัสดีครับ